1 คู่ตามน้ำสำหรับในค่ำคืนนี้ครับอยู่กับผมครับเสือซัลโวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้เรามี 1 คู่นะครับในค่ำคืนนี้ที่น่าสนใจนะครับคู่ระหว่างอาร์เซน่อลครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชลซีครับในศึกคาราบาวครับนัดที่2ครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นเกมที่สำคัญทั้งคู่เลยนะครับก็ทางด้านของอาร์เซน่อลนะครับก็มีความได้เปรียบอย่างมหาศาลครับเพราะว่าได้เปรียบไปเล่นในบ้านของตัวเองด้วยแล้วก็นะครับมีนะครับสกอร์ตุนไว้เนี่ยอยู่1ประตูด้วยกันรวมไปถึงสถิติที่ข่มทางด้านของเชลซีไว้นะครับมาโดยตลอดในช่วงหลังนี้นะครับขณะที่ทีมเยือนครับอย่างทางด้านของเชลซีก็อยู่ในช่วงที่ บอลเปลี่ยนโค้ชนะครับฟอร์มที่กำลังแบบว่ากำลังร้อนแรงเลยนะครับสภาพจิตใจก็ถือว่ากลับมาแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆการพลิกกลับมาชนะได้อยู่บ่อยครั้งอย่างไรก็ตามครับการขาดหายในส่วนของแนวรับนะครับก็หลายรายเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เชลซีนะครับก็ลำบากที่จะต้านทานทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับมองว่าในค่ำวันนี้ครับถึงเชลซีนะครับจะพยายามนะครับบุกที่จะเอาประตูคืนมานะครับแต่ว่าด้วยทางด้านของระบบทีมอาร์เตต้านะครับอาร์เซน่อลเนี่ยมองว่าเวลาที่อาร์เซน่อลครับกลับมาเล่นในบ้านนะครับเอมิเรตส์สเตเดียมของตัวเองเนี่ยนะครับก็จะสามารถรักษาสถานการณ์แล้วก็การโต้กลับเนี่ยได้อย่างเฉียบคมครับมองว่าในค่ำวันนี้ครับมีโอกาสครับอาร์เซน่อลครับเปิดบ้านคว้าชัยได้แน่นอนครับนัดที่2นี้นะครับเลือกเชียร์ไปที่อาร์เซน่อลได้เลยครับสำหรับใครนะครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับเข้ามาได้ที่บ้านเขียวหรือว่าจะไปที่ใต้รูปโปรไฟล์ครับถ้าไปที่บ้านเขียวครับ @s63 ครับเราเลยว่าในช่องของเรานะครับมีมากกว่าหน้าช่องแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ